สวัสดีนะครับ วันนี้นำพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เข่าโค้งเลย นี่ นะครับ เป็นพระที่ พิจารณาง่ายดูง่ายมากๆองค์นี้นะครับ ทางร้านดามพ์สุพรรณก็มาให้เพื่อนๆชมกัน ใครมีแบบนี้รับเช่านะครับ ติดต่อมาได้เลยเรารับเช่านะครับ ลองมาพูดคุยกันนะครับ รับเช่านะครับ อย่างนี้ใครมีบอกได้เลยนะครับ อย่างนี้ใครมีบอกได้เลยนะครับ นี่นะฮะชัดเจนหนาแข็งแรงมากองค์นี้นางพญา นะครับ นี่นะฮะ ส่วนตัวก็จะดูหน้า อ้วนๆหน่อยนะครับ หน้าเอิบอิ่มหน่อยนะครับ มีหูนะครับ มีเส้น ตรงนี้จะมีประมาณ4เส้นนะครับ รวมทั้งหูด้วยนะครับ มีรอยขยับนิดหน่อย หน้าอกตั้งเลยฮะ แขนมีความกว้างใช่ไหมแขนมีความกว้าง นะครับ แล้วก็ องศาในการหักเข้าไปเนี่ยก็สำคัญนะครับ ในร่องในรอยเนี่ย ถ้าเราดูความ ธรรมชาติเป็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพิจารณาได้นะครับ ข้างในเนี่ยฮะตามซอกตามไหล นะฮะด้านข้างองค์นี้ยิ่งดูง่ายเป็นพระองค์ครูได้เลยนะครับ มีรอยหั่น ใช้ของมีคม หรือที่ผมสันนิษฐานก็คือมีดนี่แหละนะครับ เพราะตอกตัดดินไม่เข้าผมบอกแล้ว นะครับ นี่นะฮะเป็นมีดนะครับ เป็นมีดนี่เห็นชัดเลยนะครับ นางพญานะครับเป็นพระที่ทาง จังหวัดพิษณุโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ นางพญาพิมพ์เขาโค้ง แล้วก็อยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะครับ มีหลายสภาพ มีตั้งแต่องค์ละหลักแสน ยันถึง10ล้าน20ล้านนะครับ อยู่ที่ความสวยความงดงาม แล้วก็ ความเดิมของพระนะครับ ท่านใดมีติดต่อทางเรามาได้เลยนะครับ เรายินดีรับเช่านะครับ เรายินดีรับเช่านะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แต่องค์ละทั่วไปเนี่ยก็หลักล้านต้นๆนะครับ ถ้าเป็น10ล้านของท่านนี่ต้องแบบแชมป์โลกจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับ